โอเค สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ เรากลับมาในเกม VALORANT
Match found.
มาละ แบตเหลือ 8% ยังไม่มีคนเล่นตัวนี้ เอาไว้เล่นไปแล้ว
You have good taste, my friend.
ยังไม่มีคนเล่นสโมกขึ้นได้ยิน โอเค แสดงว่าใช้ได้ปกติโอ้ย
โชคดีทุกคน
เฮ้ย
Means good luck, more or less. Not that we need it.
เจ๊ป้อมพูดอะไรอ่ะโอ้ย ตายหมดเลยเหรอ เอ้า
Smoke's down.
เอียงเหรอ
Stim beacon here.
Spike planted. Last player standing.
Teleport's ready.
โอ้โอ้ย โอ้โห
Flawless.
ไอ้ห่าเอ้ย ตายเลย
One bullet per enemy. That should be enough, yes?
กระสุนลูกนี้ไม่สามารถช่วยคุณได้นะฮะ มากันกระหน่ำ summer sale ขนาดนี้ โอ้โห ถ้ายิงรวดเดียวแล้วเก็บ5ได้นะ แบบจะวิ่งรอบนี้เลย รอบสวนลุมเลย แบบนัดเดียวเก็บ5น่าจะเป็นไปได้ยาก นี่ทำอะไรเจ๋งๆให้ดู นี่ อย่าว้าขึ้นไปบนนั้นแล้วก็ยิงมาไหม ไม่มีไหมน่าจะไป A กันอีกครับ
That's not ready.
Spike planted.
B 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 B.
เอ้า B รู้งี้อยู่ B ดีกว่า
Teleport's ready.
Enemy spotted B.
Beacon here.
Enemy spotted B.
อยู่ไหนกันวะ
There.
เอา โอ้โหจะได้
No one else could do this.
โอ้ยไม่มีใครดูเลย แค่ทันไหมน่ะเอ้ย โอ้โห ทัน พอดีเลย
Never count out the
ไอตัวน้ำแข็งก็โหดอยู่นะ หิวเพื่อนได้ ชุบเพื่อนได้ สร้างแบบกำแพงน้ำแข็งอีก
I don't think so. Gun here.
One suppressed.
Enemy spotted. A.
Enemy spotted mid.
I'm too far. I'm too far. I'm too far. I'm too far.
I'm too far. I'm too far.
Enemy spotted. A. One enemy remaining. Spike down mid.
Spike spotted mid.
อะไรวะ เห็นแล้วเหรอ
Spike's here. Teleport's ready. Spike's here.
By sheer.
Their lives are so meaningless.
Mid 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 mid.
มิดเหรอ
Gun here.
Spike down B.
Gun here.
Enemy spotted B.
Enemy spotted mid.
Target down.
Gun here.
One enemy remaining.
Trained you.
There. There.
I'm too far.
Not so tough after all.
Gun here. Spike's here.
Okay, now we do that some more.
อุ้ย โอ้โห อะไรวะ ตายเลยอ่ะ เฮ้ยมันแม่นจังวะ ไอ้นี่มัน เปิดโปรหรือเปล่าเนี่ย
Last player standing.
Flawless.
เรียบร้อยเลยเป็นไง
No one's gonna give you what you want. Work for it.
มิดปะเนี่ย
Two suppressed.
Enemy spotted. Attacker spawn.
Enemy spotted A.
Still in sight.
Enemy spotted A.
Enemy spotted A. Still in sight.
โอ้โหทำไมอ่ะเรายิงเขาไม่โดนเลยเหรอ
Confirmed kill.
แป๊บนึงนะทุกคนเสียใจอ่ะยังไม่โดนเลย
Last player standing.
เราใช้ปุ่มจุดเลยแล้วกันเดี๋ยวโดนแน่บอกเลย
Fade low, fade low, fade low.
30 seconds left.
Left, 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 left.
คือมันเดินแบบมาแบบอย่างเงี้ยย่อแล้วก็
Show up now.
มันเดินมาแบบไม่กลัวอะไรเลยอ่ะคือแบบมันเดินยิงอ่ะบ้าปะเนี่ยเดินแบบอย่างเงี้ยอะไรวะ
That works.
All missiles away.
อุ้ย
Do better.
You had your fun. My turn. I've got your trail.
โอ้โห
Last player standing.
กูเกลียดตัวนี้ว่ะ
Open up the sky.
คือไม่เคยจะโดนเลย
Dim beacon down. Molly.
Spike down B.
Launching smoke.
อืม เหมือนมันรู้อ่ะ มันโปรปะวะ
The symphony of death. Don't worry.
They are so dead.
ไม่ไหวแล้วเว้ยว้ากูเปิดอันตีแล้ว มา โมโหแล้วเว้ย มา มาให้หมด มาให้ทั้งตำบลบอกเลยมา เปิดอันตีแล้ว มาดิ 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 เปิดอันตีเว้ย
Teleport's ready. That's a good spot.
Spike planted.
Out of charges.
Back in flash.
Launching smoke.
Cutting their vision.
One enemy remaining.
Give me, give me, give me. Give me, bro.
Too far.
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
They're just batteries.
เปิดโหมดเอาจริง
And I need a recharge.
โดนกระสุนกูหน่อยเป็นไง มาทางไหนก็มา
Mid, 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 mid. Mid, so many.
มิดเหรออุ้ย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 หลบหลบหลบมาดิ
Spike down B.
หลบกูหลบกูหลบกูจุกกูจุก
Spike's here.
กูจุกกูจุก
That's not ready.
หลบกูหลบ
I know exactly where you are.
A gift.
เฮ้ยเฮ้ยยิงโดนได้ไงวะ
Teleport's ready.
เชี่ยยิงโดนได้ไงวะตกใจหมดเลยบอกแล้วเอาจริงนะ
Trap destroyed.
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
Spike planted. One enemy remaining.
มาดิกูบ้าแล้ว
That's not ready.
บ้าจัด
Wasn't worried for a second.
Come, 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 come. Spike, spike, spike here, spike here.
ตรงไหน มิดอีกแล้วเหรอ
One enemy remaining.
Come, come, come. Bro, one more, bro.
มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ
Teleport's ready.
นี่ไง
I am not feeling
มา โยนกระสุนของแท้ บอกเลยว่าของจริง
Everyone good? Take a sec if you need.
หลบแทบไม่ทันนะเมื่อกี้เนี้ยแบบ อย่างเงี้ย หลบแทบไม่ทันน่ะ บอกเลยตาเนี้ย หวานหมูอะ เมื่อกี้บอกว่า ยังบอกว่าแบบไม่ไหวไม่ไหวอะคือแบบ ยิงโดนได้ไงวะ งงอยู่เลย ขอเล่นก่อนนะฮะ เงียบๆนะฮะ มันไม่มานะฮะ มันไม่มา อะไรวะทำไมไม่มา มา ผมรีบวิ่งไปฮะจังหวะนี้ ผมกำลังไปช่วยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆรอก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วทุกคน ผมมาช่วยทุกคนแล้ว
That works.
One enemy remaining.
มันอยู่ไหนวะตัวหนึ่ง
Spike down A.
ข้างบนเหรอ
Okay, quick break. Teleport's ready.
เป็นไง
Last round before the switch.
ยิงโดน ยิงโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
What do you need?
Bring the right gun.
งงมากเลยเมื่อกี้ที่ยิงโดนได้ไงวะ โอ้โห อุ้ย อุ้ย step อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเอาหมดเลยเหรอ เอา
That's a good spot.
I've got your trail.
อุ้ย อุ้ย กูทำอะไรวะ เมื่อกี้อย่างเงี้ย
B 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 B.
I know exactly where you are.
โอ้ ทำอะไรของกูวะ หลบแบบ
Spike planted.
เรามาดูนะทุกคนว่าจะชนะไหมตานี้เรามาดูกัน <laughs> ปั๊บ ลิง
Last player standing.
โอ้โหสไนผมแน่เลยเนี่ยสภาพเนี้ย ขอแบบแม่นๆนะขอแบบแม่นๆโอ้โห
One enemy remaining.
โดนพอดีฮะ
Switching sides.
เฮ้ยเราเป็นฝั่งแล้วทุกคนเราเป็นฝ่าย วางระเบิดนะฮะ
I'll teach them to respect their elders.
เฮ้ย FPS low คืออะไรอะตกใจหมดเลย FPS low FPS low
Reloading.
Brim, can you fast smoke?
Fast smoke หน่อย fast smoke หน่อยเฮ้ย แบบโยกหลบโยกหลบนี่
You smoke, I entry.
เดี๋ยวผมซ้อมก่อนเดี๋ยวผมซ้อมแบบโยกหลบ
Reloading.
Where?
หลบหลบหลบฮึบฮึบ
Anywhere.
ฮึบฮึบ
Yeah.
โอเค
Here, maybe.
Reloading.
เดี๋ยวเราแบบเวลาแบบเราเจอเราก็แบบโยกหลบโยกหลบซ้ายโยกหลบขวาไอ้ซ้ายทางไหนวะซ้ายทางนี้ งงมาก เดี๋ยวผมดูผมนะดูผมนะทุกคน
Locating target.
แบบแม่นๆอ่ะแบบแม่นๆอ่ะ
Go.
แบบแม่นๆอ่ะทุกคน เฮ้ย
Run to sight.
แบบแม่นๆนะแบบแม่นๆแบบตาม step ตามเนื้อเรื่อง แบบ
Go.
ระเบิดอยู่ใครอะระเบิดไม่ได้อยู่กับผม
Spike planted.
เฮ้ยเอ้ยมาไงอะ อุ้ย
Last player standing.
ทำไมยิงไม่ตายอะ โอ้ยิงไม่โดนหัวยิงไป55
Clove 60.
โอ้โห อะไรวะ ไม่ตามไม่เหมือนกับที่ซ้อมมาเลยนี่หว่าเรารีบไปนี่นะเราน่าจะรีบไป
Smoke, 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 smoke.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยคันหลังไหมล่ะแล้วคันหลังไหมล่ะคันหลังหรือเปล่าให้เกาไหมให้เกาไหมเอางี้ดีกว่า อย่าให้เกาก็พูด
Spike planted.
เกาไหมให้เกาเปล่าให้เกาเปล่า
A gift. That's not ready.
ข้างบนแน่เลยเนี่ยข้างบนเอ้ยตรงนี้ไม่น่าเล่นเท่าไหร่วะ อันตราย
There.
เอ้ยเสียงมันมาแล้วอ่ะ
Low, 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 low. 100, 100.
อุ้ยอุ้ย เอาไหนก่อนดี
Last player standing.
I have this.
<laughs> รีบยิงเกิน
I hit 100. Maybe over.
คันหลังไงคันหลัง
Do what you're here to do, and we won't have a problem. All missiles away. Drone going up.
Smoke, smoke.
Smoke's down. Stim beacon down.
Drone is down.
Reloading.
Reloading.
Be right back.
Reloading.
กลัวมันมาข้างหลังอ่ะ มันอยู่นู่นกันใช่ไหมโอเค
There.
One enemy remaining.
My ult ready.
That works.
ปืนเท่ไหมดูหน่อยโอเคเท่เปลี่ยนเลย
They don't have a single life worth saving.
เอ้า ไม่มีเอฟเฟกต์เหรอปืนนี้โถ่
Our spike's down.
Spike down B.
So close.
You had your fun. My turn.
My ultimate is ready.
Last player standing.
โอ้
Make peace with yourself before you pull
ฉันควรจะทำยังไงดีเนี่ย
No one else can judge you.
ฉันควรจะทำยังไงดี
All missiles away. Drone going out.
Fully smoked.
Back in a flash.
โอ้โห
Hitting the brakes.
ทำไมไม่ไปเล็งที่หัวแล้ว
Cutting their vision.
เฮ้ยมันเห็นได้ไงอ่ะ มันตาบอดไม่ใช่หรอ
A. Last
ไอ้นี่แปลกๆอีนี่แปลกๆฮะ อันนี้มันโปรหรือเปล่าวะ
Take a minute. Focus on your breathing. Helps with your aim.
All missiles away.
Beacon here.
Too bad. Slowing them down. Enemy spotted. Mid. Reloading.
Bro, pick bro. What the fuck bro?
Spike down B.
Hey!
Last player standing.
โอ้โหเมื่อกี้เข้าหัวไม่ใช่หรอ
One enemy remaining.
โอ้ นึกว่าเข้าหัว สู้ๆนะเพื่อนเราเป็นกำลังใจให้เธอ นี่แหละตรงนี้แหละ โดนโบะ อุ้ย
What the fuck?
มันรู้ได้ไงวะ
Stay alive. I want their life, not yours.
Again.
They will cower.
Spike planted.
Holding, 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 guys, holding, guys. Bro, 3 versus 4, 4.
Face your fear!
Eh, bian, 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 bian lo.
I've got your trail.
เฮ้ย โอ้โห
Last player standing.
Too slow.
You had your fun.
My ult is ready.
My turn.
Next.
One enemy remaining.
โอ้ยสุดๆแล้วเพื่อนผมสุดๆแล้ว โอ้ ผมสุดๆแล้วเพื่อน ผมสุดๆแล้วเพื่อน ไม่ไหวจริง เดี๋ยวเวลาเปิดติด มาผมเปิดติแล้ว sniper only อ่ะ ผมมา บอกเลยว่าเราต้องชนะ ผมรู้สึกมีพลังบางอย่างอยู่ในตัวผมณปลายปืนกระสุน
This is how it ends.
ออกมา
Hitting the brakes. Gonna fall back here.
เฮ้ยผมลืมวางอันนี้นี่หว่า
That works.
ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนมา เชื่อไหม เอาเฮ้ยเน็ตกระตุกเอ้า high ping ผม high ping ผม high ping ทุกคน
Here, out of charges.
อยู่ไหน อยู่ไหน
One enemy remaining.
คือผมเล่นมาผม ยังไม่ได้ใช้ปืนในนี่ยิง เอา เข้ามา ไม่เข้ามาฉันไปละ ฉันไปดีกว่าฉันไม่อยู่หรอก มีมาระเบิดใส่ เราแบบแมนๆคมๆ
Who am I kidding? My knees are gonna kill after this.
All missiles away. Drone going out.
There's that. My ultimate is ready.
Enter, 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 enter. Enter, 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 enter.
Launching smoke.
One enemy
นี่ไงว่าแล้วผมว่าแล้วมันต้องมีเห็นไหม
That's a good spot.
ผมว่าแล้วมันต้องมี ผมไม่อยากจะพูดหรอกแต่ผมว่าแล้วมันต้องมี
Killing them is easier than all this Radianite business. All missiles away. Locating targets.
A gift.
เชื่อไหมมันจะมา
Smoke even. Smoke heaven.
ไม่มาเว้ย ไม่มาจริงเหรอ เมื่อต้องถึงมือผมลอกผมบอกเลยผมยืนแช่นี้เลยเกมมันอยู่นู่นละสองตัว อุ้ย
One enemy remaining.
สวย สวยมากสวยงามสวยอลามท้องตามทะเลไป
My city needs me. I can't be away for long. Let's end this.
All missiles away. Drone going out.
Don't miss me too much. My ult's ready.
Smoke, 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 smoke.
Plant the spike. Plant the spike.
Smoke, smoke.
Spike planted.
นี่ไงผมว่าแล้วมันต้องมาผมว่าแล้ว
Face your fear! I've got your trail.
อยู่นั่นสองตัวใช่ไหม โอเคสองตัว
One enemy remaining.
It's a shame you had to die.
Boom, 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 boom.
Part of my bigger picture.
มาสิมาดิ
Match point.
มาดิ
Take it.
เราควรไปทางอื่นบ้างไหม
Out of charges.
หรือเราแบบ เนียนๆนะ เราแบบผมเชื่อว่าเนี่ยมันจะเดินออกมาจากนี้ปุ๊บแล้วเราก็ยิงปุ้งตรงนี้เลยโอเคปะ นี่เดี๋ยวดูนะ ทุกคน มาละทุกคนมาละ
Not your best.
นี่ไงผมว่าแล้วผมว่าแล้วเห็นไหมทุกคนเชื่อผมยัง
One enemy remaining.
Doing a thing. Reloading.
ตัวนึงอยู่ไหนอะ ว้าว
I am sorry we could
ปิ้วปิ้ว
It has been a pleasure, my friend.
เฮ้ยนี่มันลูกซองนี่หว่า
Au revoir.
เรียบร้อย บอกเลยเอาจัดเอาซืดโธ่ ดู ยิงไปกี่ตัว20ตัวเอาจัด เจ้า ก็ ขอบคุณสำหรับที่มาดูไลฟ์ในวันนี้นะครับ ทุกคนเลย นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากฮะที่ได้มาดูไลฟ์แล้วมาดูผมเล่นเกมตลกๆนะฮะตอนนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันไลฟ์หน้านะครับผมว่าจะเป็นเกมอะไร อย่าลืมติดตาม Twister ด้วยนะครับ Twister ไม่ใช่ Twister ดิ Twitch เออ หาผู้ผิด <laughs> โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะ บ๊ายบาย